สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าที่ดินสวยๆถูกๆกันอีกแล้วนะครับผม อยู่ในเมืองด้วยนะครับผมไม่ไกลจากตัวเมือง เป็นโครงการใหม่นะครับ ที่สวยราคาถูกเริ่มต้นตารางวาละแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมพิกัดอยู่อำเภอหนองหญ้าไซนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรี ที่ดินสวยเลยนะครับ อยู่ในชุมชนครับผมมีเพื่อนบ้านนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับผมไม่มีมลพิษนะครับ ที่ดินถมเสมอถนนนะครับผมไม่ต้องถมเพิ่มอีกเลยนะครับ สามารถปลูกได้เลยนะครับ ลงจากถนนคอนกรีตเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะครับ ถนนสาธารณะกว้าง หก เมตร ตอนนี้กำลังมีแผนพัฒนาของอบต.แล้วนะครับสำหรับการทำถนนคอนกรีตในปี หกห้า ตัวที่ดินฟรีไฟฟ้าขยายเขตให้นะครับ น้ำประปาและฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ด้วยนะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตประมาณแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโล ห่างจากตัวเมืองสุพรรณ หกสิบ กิโลนะครับผม ห่างตลาดสามชุก สามสิบห้า กิโลนะครับผม ห่างจากตัวอำเภอหนองยาไซแค่ สิบห้า กิโลเท่านั้นนะครับ สามารถติดต่อนัดชมที่ดินได้ทุกวันเลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของผมก็ใส่ไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ แปลงที่ดิน สามารถคลิกที่ชื่อคลิปก็ได้นะครับ เพื่อดูรายละเอียด และเบอร์ติดต่อเจ้าของก็จะเด้งขึ้นมาด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ